สวัสดีครับ สมาชิกแฟนรายแอดสปิโนซ่านะครับ ผมสปิโนซ่าคอรัมนิตหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ 21 กรกฎาคมโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 2 คู่นะครับในลีกรองของยุโรปที่น่าสนใจนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลิก้าโปรตุเกสนะครับเป็นการเจอกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านพบกับวิตอเรียเซตูบัลนะครับคู่นี้แรงจูงใจแรงมุ่งมั่นเนี่ยอยู่ที่ทาง ทีมเยือนเซตูบัลมากกว่านะครับแม้ผลงานช่วงหลังเนี่ยจะแย่มากนะครับแต่วันนี้ครับมาเยือนทางลิสบอนเนี่ยซึ่งชื่อชั้นเกรดบอลศักยภาพฟอร์มการเล่นเนี่ยเหนือกว่านะครับแต่สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเป็นทีมที่ผลงานช่วงหลังเนี่ยเกมรุกไม่ดุนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือสถานการณ์ลอยตัวนะครับตอนนี้ลิสบอนได้โควต้ายูโรปาลีกนะครับและก็พวกเขาเนี่ยหมดสิทธิ์คว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเชื่อว่าวันนี้ครับเกมส่งท้ายซีซั่นเนี่ยคงมีการปรับทัพใช้แข้งสำรองและเยาวชนลงสนามพอสมควรครับกำแพงครับเปิดมาให้ลิสบอนครับเป็นต่อที่ 1.25 อย่างที่เรียนไปนะครับว่าเจ้าถิ่นเนี่ยคงเป็นบอลที่ไม่เน้นมากเจอกับทางบอลหนีตายครับแล้วก็บอลสาการหลังพิงฝาเนี่ยผมว่าเซตูบาลครับสู้ได้กำแพงครับที่เปิดมาให้ลิสบอนครับเป็นต่อ 1.25 คู่นี้ครับเชียร์บอลทีมเยือนหนีตายครับอย่างวิตอเรียเซตูบาลเชื่อว่าวันนี้สู้ได้จะไม่แพ้ขาดกลับออกมาหรือแม้กระทั่งเก็บ1แต้มกลับออกไปได้เชียร์วิตอเรียเซตูบาลนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่ฟุตบอลอเด็กโคลิเกนนอร์เวย์นะครับเป็นเกมคู่บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างทางรานไฮม์เปิดบ้านพบกับทอมโซนครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างจ่าฝูงเปิดบ้านพบกับรองจ่าฝูงนะครับลงเล่นมา3เกมเนี่ยเก็บมา9แต้มเต็มด้วยกันทั้ง2ทีมครับรานไฮม์เกมรุกดุนะครับแต่เกมรับเนี่ยยังมีจุดเปราะอยู่นี่ครับเจอกับทางทอมโซ่ซึ่งผมมองนะครับว่าทรงบอลเนี่ยเกมรุกเกมรับมีความแน่นอนมากกว่านะครับแล้วก็สถิติเก่ายามเจอกันเนี่ย4เกมหลังสุดเป็นทอมโซ่ครับคมมิดเอาชนะได้รวดแล้วเกมรุกเนี่ยมักยิงขาดได้เพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้รานไฮม์ครับเป็นต่อตอนนี้ที่ 0.25 ไม่ต้องคิดเยอะครับซื้อใจทอมโซ่เชื่อว่าบอลที่ลงตัวมากกว่าแท็กติกรับรอโต้เข้าทางมากกว่าจะบุกมาเก็บ1หรือว่า3แต้มกลับออกไปได้เชียร์ทางทอมโซ่ครับวันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้เชียร์บอลรองนะครับเชียร์วิตอเรียเซตูบัลและเชียร์ทอมโซ่นะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ